มื้อนี้มึงก็ด่ากูอีก
อันมันว่าอย่าเก็บเด้อว่าซั่น
ฮะอัน
มันไปเด็ดแหมก็กูสิว่า
เสียไปปลูกนี่นี่ให้เอาไปปลูก
เออ
เกณฑ์ค่ะเกณฑ์
เฮาว่าสิเก็บมันว่าอย่าเก็บเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
เกณฑ์เพื่อน มาหลกบักข้อดิน
ตีปั๊บปั๊บกูก็เลยด่าตัว
บักข้อดินค่ะพี่น้องค่ะ
มีเท่านี้
ตาบักข้อดินนี่ย่านเนี่ยดูมอหาได้ว่าเหงามันอยู่ไส
กระดิ่งนะบอก
เหงามันอยู่ไส
เอามันที่เสียงของดิน
ดูมอหาแท้แน่นอน เอ้ย
โอ้ยมีดก็บ่มาเนาะสู เพี้ยแหม
โอ้ยเขาก็ว่าเอามีดมาอยู่แต่ว่าบ่ได้เอามา
โอ้ยใส่เสียมฮะ
อันนี้ค่ะ
อืมเนี่ย มือขวดเลยค่ะ
ก็มีลูกก็มีอันนี้อยู่ด้วยเหรอ
โอ้ยขวดจังไดล่ะ
เอ้ย
ขวดนี้มันโหลด
บ่ดกนี่
บ่ดกติโอ้ยข้อยก็ว่ามันโอเคแล้วเด้ล่ะซ้ำนี่
อืม บ่บ่บ่ตัวดินบ่ดก
มาได้พี่น้องผู้ใดอยากเมื่อย
เบิ่งแน่
ฮะ เออซ้ำนั่นก็เอาละเฒ่าเฮาบ่ได้มาดูแลมันดอกปุ๋ยก็บ่ได้ใส่หญ้าก็บ่ได้เฮ็ด
ธรรมศาสตร์
เอาธรรมชาติธรรมชาติ
กินบุฟเฟ่ต์
หากินแบบบุฟเฟ่ต์มันก็สิประมาณนี้ล่ะ ค่ะ ถอนถั่วดี
ปล่อยอยู่หั่นละความเว้าอยากแล้วแต่เศร้า
เอามันออกนอกแล้วนะ
เฮ้ยบ่แม่น บ่แม่นค่ะ
ออกนอกแล้ว
ถอนถั่วลิสง
ออกนอกแล้ว
ออกนอแล้วบ่ เออออกนอแล้วนี่ล่ะขนานขนานถอนมันสิประมาณนี้ล่ะค่ะคุณ อืม
เอาไว้ถ้าสองปีซะไป
โอ้สองปีแห่งสิหลายเด้เนาะ อุ้ยหมู่แต่ว่าฝอยอยู่หั่นละเด้อว่าซั่น
บ่เป็นหยังเด้ อยู่มันเป็นหยัง
เอาสู้สู้เพื่อนๆสู้สู้สู้
แต่มันยังเอาสองปีเนาะ
สู้สู้สู้
ร่างร่างเป็นดอกเต็ม
ข่อยบ่ถอนก็ได้หรอมั้ง
เออมันก็สิเป็นเกี่ยวเขานี่เนาะฮะเว้า
มันเป็นเกี่ยวข้าวมันเป็นก้อนเกี่ยวข้าวล่ะเห็นบ่เนี่ยจนแก่ เออพอดีเฮาสิได้ตำสวยดอกเฒ่า เอาเอาเมียต้มถั่วดิน ตำบักถั่วกินกับต้มถั่วดิน จักเป็นบ่เป็นนี่จนแก่แล้วนี่จนแก่แล้วนี่เห็นบ่นี่ ดอกมันค่ะเพื่อนอ่า
โอ้กูลืมเอาเกือบบูดมา
เป็นดอก
กูเสียเปรียบปูงานนี่แหละวะ
ว้าย
เดี๋ยวมาเหี่ยวนี่ เอามาใส่นะเกือบบุ
ไม่ได้เงาหนึ่งคุณเออลกลกลก
เรา
เด้มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยมันก็ประมาณนี้ล่ะ
เวลาเขาตลาดเขาใส่เติบบูดมา งกอยู่แล้ว
อันปีหน้าเฮาก็ไถสีนวลๆจักหน่อย
ไถละไถละยกคู่ขึ้น
มันเป็นหัวอยู่เด้อ
อืมอืมให้ใครแล้วไถยกคู่ขึ้นให้น่ะ
มันเป็นหัวดีอยู่เด้อนี่
เฮาต้องยกคู่มันจังสิเป็นนี่ลาเถียงนานี่ก็บ่ใส่ได้หน่อยเด้เนี่ยคุณ แม่นเฮ็ดเท่าดินนี่ล่ะเฮา สั่งได้พี่น้องปีหน้าสิปลูกหลายๆ ปีนี้ปลูกเอาแนวซื่อๆดอก <laughs> เพื่อนเพื่อนน้อยๆ <laughs> สี่ห้าพะนอ
อย่างนี้มันบ่สามัคคีกันนี่เป็นยังไงฮะ
<laughs> ช่วงนี้ว่า
คือฟังบ่
เออ
สามบ่สามัคคีกัน
บ่ค่อยสามัคคีกันปานใด
โอ้ย
เออก็ดูดีก็เถอะ
หมดกัดวะ
หมดหลายว่ะ อ่ะลกลกเขาลกลกไม่น้อยสิภาคผู้เดียว
เปิดพูดกับบ่ใส่ บางคนนี่ว่าลบเบิดแล้วบ่
ดูหม้อหาค่ะหมูหม้อหา
ยืนอยู่
อาจบคลิปนะคะเพื่อนๆ เพื่อน สิว่าให้ ถอนถั่วดินก่อนเดี๋ยว รอบัดต้มนะจ้ะเนาะสิต้มสู้กินเด้อกินต้มถั่วดินก็ไม่น้อยเด้อ คลิปสร้างรายได้ประมาณนี้
เจ้าก็ว่าลูกเจ้าอยู่
ดูวิวบรรยากาศค่ะเพื่อนๆดูดีขนาดเด้หกพี่น้อง
กาดกัน บ่ไป